ตีห้าเนี่ยผมไปแล้วปิดไฟฉายไปแล้วไปจับผิดหมู่ไปจับผิดเพื่อนถือผ้าคลองหรือเปล่าถ้าไม่ถือผ้าคลองนี่ปรับอาบัติต่อหน้าเลย เห็นไหมก่อนล่วงราตรีเนี่ยเมื่อก่อนนี่ ก่อนจะเห็นแสงอรุณวันใหม่เห็นลายมือเห็นใบตองเป็นสีเขียวเนี่ยผมไปแล้วหลวงปู่หลวงตาอยู่วัดด้วยกันเนี่ยผมไปปรับอาบัติหมดเนี่ย ตั้งบาตรมินมินเมเมเห็นไม่ได้ละดาเลยแล้วเมื่อก่อนเนี่ย เรารู้เรื่องวินัยพวกนี้ไหม เรื่องผ้าคลองให้ระวังนะ ผมสังเกตดูอยู่นะ เห็นรถมาพากันโดดขึ้นรถเลยรีบวิ่งขึ้นรถเลย โดยไม่รู้เรื่องผ้าคลองเลยรู้อยู่แต่มันไม่ทำบางที พวกเราให้ระวังนะหลวงตาท่านยังถืออยู่นะ ท่านเคยพูดอยู่นะเรื่องผ้าคลองเนี่ย ผ้าสังฆติผ้าสามผืนสบง ผ้านุ่งผ้าห่มผ้าห่มซ้อนเนี่ยสามผืนเนี่ย ก่อนที่จะล่วงราตรีเนี่ยพยายามถือก่อน ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอกหน้าหนาวเนี่ยเราจะดูเวลาเป็นหลักไม่ได้นะตีห้าครึ่งมันยังไม่สว่างนะทุกวันนี้นะ เกือบหกโมงด้วยนะค่อยละผ้าคลองได้นะ เราต้องรักษา ข้อวัดปฏิบัตินี้ไว้นะเพื่ออะไรแหละเพื่อลูกหลานพวกเณรพวกอะไรเนี่ย ต่อไปถ้าเขาไม่สึกเขาก็จะเป็นพระ เราต้องรักษาปฏิปทาพวกนี้ไว้ เออ ถ้าเราไม่รักษาไว้ล่ะ ต่อไปจะเอาผ้าเหลืองมาห้อยหูเลยนะ มันจะเสื่อมไปเรื่อยนะพระวินัยนี่คือของดีนะแต่ใจคนมันไม่รักษาพระวินัยเท่านั้นเอง แต่มันรักษาไม่ได้ทุกข้อสิ่งไหนที่รักษาได้ก็รักษาไป นี่เราเราอยากคิดว่าเออข้อเล็กข้อน้อยช่วงฝึกอยู่นี่พยายามเข้มงวดกับตัวเอง พอผมพูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาใจมันจะคล่อง เดี๋ยวความหน้าด้านมาแลกเอานะ ศีลธรรมนี่ ไม่ใช่เอาความหน้าด้านมาแลกเอาศีลสมาธิปัญญานะ ใหม่ๆต้องระวังให้ดีนะเรื่องพวกนี้ข้อเล็กข้อน้อยอย่าพากันละเมิด ถึงละเมิดก็อย่าละเมิดบ่อย มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพยายามรักษาตัวเอง เรื่องบาตรเรื่องเบิดอะไรพวกนี้นี่เวลาเช็ดบาตรเช็ดอะไรให้นั่งให้มัน เรียบร้อยนั่งพับเพียบนั่งกระยงเช็ดเคารพบริขาร อย่าไปตั้งมินมินเมเมนี่ ถ้าเรามาตั้งอย่างนี้มันก็ไม่ได้แล้วนี่ มันไม่ถึงหัตถบาท มันต้องเลื่อนเข้ามาให้มันได้หัตถบาทหนึ่ง คำว่าหัตถบาทหนึ่งคืออะไรล่ะ ศอกหนึ่งแล้วก็ลำตัว จนถึงแผ่นหลังเนี่ยนะคำว่าหัตถบาทหนึ่ง บางทีผมก็เห็นหมู่คณะผมก็ขี้เกียจบอก เรื่องบาตรบริขารเรื่องผ้าจีวรอะไรพวกนี้นี่ เรื่องบริขารควรเคารพ บาตรเดี๋ยวไปตั้งไว้ เอาตั้งไว้บนหัวนอนนน ไม่ใช่เอาตั้งไว้บนหัวนะเข้าใจไหม หันหัวไปทางไหนให้ตั้ง ไว้ทางนั้นไม่ใช่เอาไปตั้งไว้ใต้ตีนนะ รักษาให้ดี เรื่องบริขารนี่ผมเคารพมากนะจะบอกให้สำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะการสะพายบาตรก็จะสะพายเหมือนสะพายข้อง บางคนนี่ฝึกตั้งแต่ตอนเป็นนาค ตอนเป็นนาคก็สะพายสวยอยู่ พอบวชมาแล้วเริ่มหลงสมมุติเริ่มไม่ฟังครูบาอาจารย์แล้ว นึกจะทำยังไงก็ทำบางคนนี่ยืนเช็ดบาตรลวดลวดลวดอยู่ คาบบุหรี่ไปด้วยก็มีบางคนเช็ดบาตรโอ้มันก็เกินไปเนาะ นี่เรานึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หน่อยนะ